ค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มือนี้ยายสิพามากินอันซั่วข้าวปุ้น
ซั่วข้าวปุ้น ภาษาภาคกลางก็ว่ายำขนมจีน แซ่บๆนำกัน
<laughs> วิธีที่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
อ้าว ยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้าอ้าวยาวบ้าวบัดนี้
ผักเยอะแยะเลยค่ะ ผักขา ผักบุ้งนาแลดิด
ผักอีตูหรือใบแมงลัก <laughs> บักถั่วฝักยาว
อีหยังแหน่คือเยอะแยะ <laughs> มะเขือบักแตง
กระถินอ่อน
เยอะเนาะกะหล่ำ หน่อไม้ต้มก็มี
มาบัดนี้เฮา
กุ้งลวกสะดุ้งน้อยหนึ่ง
มาบัดนี้ยายหวีพาแซ่บ ยาวตี้เฮาบัดนี้
เปลี่ยนคิวกันเฮ้ย
มาแซ่บแท้ ผักหลาย
ผักบุ้งนา
กระถินอ่อน
ผักขา
หรือผักสะอมบัดนี้
เปลี่ยนคิวกัน
อากาศดีเนาะ
อากาศดี
เขาก็งาม โอ้ยมาแสบแท้
กันแล้วไม่กินอยู่น่ะ ซ้ำเขากินอยู่น่ะกินเขาอยู่น่ะ แค่ดีก็แซ่บ เขาได้เบิดทุกอย่าง
จักเหียปากเหียคอค่ะเนี่ย แซ่บๆพี่น้อง ไผบ่ทันได้กินมาเด้อ ผักนี่แหละถึงใจหลาย
กินเพื่อพี่เพื่อน้อง
ยาวเข้าไปหลายๆในที่เจ้าก็ได้กลุ่มเขาหลายๆค่ะว่าแซ่บ
บุ้งกับหวานคัก ลองมึงครับ
มันหย่อนใหญ่เด้อผักขา
งาม
ผักปลอดสารพิษ
ผักบุ้งนา
เก็บมาจากคลองไส้ไก่นี่บ่ หน้าเฮานี่ตั๊ว
เรื่องจากเบิด ผักธรรมชาติ ปลอดสาร เปลี่ยนคิวกันคุณน้อง <laughs> เด้อลูกหลานเลย มากินเด้อ น้ำยาย แซ่บคัก ผักก็เยอะแยะ อ้าปากมันก็น่า
ยำขนมจีนผักหลายๆ แซ่บ คันบ่มีผักสิกินกับยา ใบแมงลักมันก็แซ่บเลย
เข้ากันหมด
เข้ากัน กินหน้าข้าวปุ้น
ลืมบอกข้าวปุ้นโลครึ่งค่ะ
กินหยังก็บ่แซ่บคือกินมือ โอ้ย มาหยิบยากเลยเด้
ยับเข้าอีกก่อน ไก่มันไผไหม้แท้เนาะ
แซ่บหลายมื้อนี้ เทิงมันบ่ฮ้อน แซ่บ อากาศเย็นดี
เอาก่อนน้อง <laughs> มึงแบบเออสิเอา
อย่ารังเกียจเด้อสไตล์ของยายกินแนวนี้ กินข้าวปุ้นกินมือจนยังแซ่บ เออเผ็ดเผ็ด
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
บักพริกเมื่อนี่เผ็ดคัก แนมมึงบ่มีสีมีสันเผ็ด ใบขิงก่อน แซ่บนะคะ
อืม
เออ
อ่ะส่วนใช่ยังแซ่บ ก็พี่เพื่อนน้องลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อมากินนำกันเด้อ ให้วีกินแซ่บอร่อยนัว กิน
ใส่หลายผัก มันกินอ่อนจนแซ่บ
ไม่อยากอันนั้นแน่เลยเฮ้ย
อีหยัง
เอาอยู่ก็ค่ำ ก็ลูกเพื่อหลานเด้อค่ำนี่ เอา แซ่บคัก เช็ดมือก่อน เดี๋ยวลูกหลานสิเห็นอันนี้
มุมมามก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะที่เถื่อ
<laughs> ก่อนที่จากไปยายขออวยพรให้ พี่ให้น้องลูกๆหลานๆ ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โชคๆหมานๆเด้อค่ะเด้อ
สาธุ
อย่าลืมอันกดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ